ค่ะทางด้านตัวแทนผู้ประกอบกิจการชายแดนใต้นะคะก็ได้ยื่นหนังสือผ่านธนาคารพาณิชย์ให้เร่งช่วยเหลือค่ะหลังยังไม่ได้รับการอนุมัติเงินกู้ซอฟท์โลนและต้องแบกรับภาระดอกเบี้ยสูงต่อเนื่องมาหลายเดือนค่ะ ผู้ประกอบกิจการในพื้นที่จังหวัดยะลานะคะก็ได้ยื่นหนังสือร้องขอให้ธนาคารพาณิชย์ช่วยเร่งรัดต่อสัญญาเงินกู้ซอฟท์โลนหลังจากที่ครม.เห็นชอบในการขยายเวลาโครงการซึ่งให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่ผู้ประกอบกิจการในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนื่องจากพบว่าปัจจุบันการกู้และอัตราดอกเบี้ยของธนาคารพาณิชย์ยังไม่เป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีกำหนดไว้ค่ะโดยข้อเรียกร้องของผู้ประกอบกิจการนะคะต้องการให้ธนาคารพาณิชย์คืนวงเงินกู้ให้ผู้ประกอบการรายเดิมเต็มจำนวนวงเงินค่ะขอให้ทางธนาคารพาณิชย์มีมาตรการคืนดอกเบี้ยส่วนเกิน 1.5 ที่ผู้ประกอบการนะคะได้จ่ายไปตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2566 จนถึงปัจจุบันค่ะขอให้ทางธนาคารพาณิชย์แจ้งกำหนดระยะเวลาการดำเนินการเงิน
ซึ่งเป็นการกำหนดระยะเวลาในการดำเนินการคืน
ค่ะ
วงเงินกู้ 1.5 ให้กับผู้ประกอบการรายเดิมอย่างชัดเจน ทั้งนี้ก็ขอให้ธนาคารไม่คิดค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้น เพื่อเป็นการช่วยเหลือและพยุงเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ มาฟังเสียงของคุณมานิดาสิริวัฒนาค่ะ ตัวแทนของผู้ประกอบกิจการนะคะ ก็บอกว่าขณะนี้ค่ะผู้ประกอบการนะคะ ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เกือบ 4,000 รายค่ะ ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นได้รับผลกระทบ ตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 2565 ที่มีมติจากคณะรัฐมนตรีให้มีการช่วยเหลือในตอนนั้นนะคะทำให้ต้องเสียดอกเบี้ยในอัตราปกติอยู่ที่ 5-7% ซึ่งเดิมเสียอยู่ที่ 1.5 เท่านั้น ก็ขอความร่วมมือค่ะ เป็นเสียงสะท้อนเล็กๆ จากตัวแทนผู้ประกอบกิจการชายแดนใต้ในการยื่นหนังสือผ่านธนาคารพาณิชย์ในการเร่งช่วยเหลือสินเชื่อในครั้งนี้ค่ะ